กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ
อ่ะสวัสดีครับทุกคนก็ <laughs> หลังจากที่ไปพักเสียงมานะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมเหมือนกับเสมหะติดคอนะต้องไปพักจริงๆนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะขอพูดต้นคลิปแป๊บเดียวเนาะ ตอนที่ สามร้อยยี่สิบสอง บัญชีซ้อน อืมเป็นเกียรตินักที่ได้รับใช้ท่านอีกครั้ง เลขาส่วนตัวผู้ซึ่งไม่เคยปรากฏตัวในการบุกโจมตี บุคคลที่กำลังทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม ที่เป็นมิตรนั่นก็คือเรามี เขาเป็นเลขาที่รับหน้าที่จัดการเรื่องดินแดนกฎหมายและงบประมาณเงินทั้งหมดที่เขาหว่านโปรยไปก่อนที่จะออกจากซิวาน่ายังคงส่งผลอยู่ และเงินในส่วนนั้นก็ไม่ได้มีผลแค่กับเรามีเท่านั้นด้วย ประชากรของซิวาน่าต่างก็ยินดีที่ท่านได้กลับมาเป็นลอร์ดอีกครั้ง หลังจากได้ยินว่าอาร์คนิมลงชื่อเข้าร่วมการบุกโจมตีก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไปร่วมภาวนาณเทวสถานแห่งสงครามให้ท่านได้รับชัยชนะ ทุกคนต่างก็จดจำถึงการกระทำในช่วงที่ท่านยังคงเป็นลอร์ดได้อย่างดีเยี่ยมเลย เออฉันว่าเหมือนจะนึกถึงเหรียญทองมากกว่าละมั้ง จะยังไงแล้วก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ผู้คนในดินแดนของเขาไม่ได้มีความรู้สึกกับตัวเองในด้านลบ ในอดีตลอร์ดคนก่อนได้รับความนิยมในทางที่แย่อย่างนั้นเหรอครับ ไม่นับว่าแย่นักแต่ก็ไม่นับว่าดีเป็นลอร์ดที่เป็นพื้นฐานทั่วไปขอรับ เรามีจับแว่นยกขึ้นแล้วก็หัวเราะให้ได้ยิน ความเป็นคนเจ้าระเบียบนี้คล้ายกับไม่เคยเปลี่ยนเลยถึงแม้ว่าจะผ่านไปนานแล้วถึงหนึ่งปีทว่าเขาก็มักจะมีท่าทีที่มีมารยาทต่ออาร์คอย่างเสมอต้นเสมอปลาย นั่นก็เป็นเพราะอำนาจแห่งเงินตรา หลังได้เห็นหน้าเรามีเช่นนี้ตัวเขาค่อยรู้สึกว่าได้รับซิวาน่ามาไว้เป็นของตัวเองอย่างจริงแท้แน่นอน ขอท่านลอร์ดจงปกครองอย่างยาวนาน ผมก็คาดหวังไว้เช่นนั้นครับ อาร์คยิ้มรับคำ เอ่อว่าแต่พอที่จะรู้ไหมครับว่าดินแดนแห่งนี้เปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนน่ะ อืมแน่นอนครับ เลขาคนนี้นับว่าเป็นผู้ที่เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดีเขายื่นแฟ้มเอกสารจำนวนหนึ่งให้ได้ในทันทีที่ถามออกไป หลังจากที่รับเอกสารมาหน้าต่างข้อความข้อมูลก็ได้ปรากฏขึ้นขออภัยอ่านผิดนะ ติ้ง หน้าต่างข้อมูลดินแดนปัจจุบันที่ถือครอง ดินแดนซิวาน่าลอร์ดคนปัจจุบันอาร์คระดับ สี่ ประเภทดินแดนขนาดเล็กจำนวนประชากร ห หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบ คน ความผูกพันของประชากร เก้าร้อยแปดสิบ บวก เก้าสิบแปด ความภักดีของประชากร ห้าร้อยสามสิบ บวก ห้าสิบสาม รายรับของดินแดน สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญทองต่อทุกๆสิบวัน ทรัพย์สินทั้งหมดปัจจุบันของดินแดน หนึ่งแสนสองหมื่นสามร้อย เหรียญทอง มูลค่ารวมของดินแดนในปัจจุบัน หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญทอง ชื่อเสียงดินแดน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย การพัฒนา สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ ความเร็วในการพัฒนา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ วงเล็บ กำลังลดลง การค้า หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ความเจริญ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ สรรพวุธ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บวก เก้าร้อยสี่สิบห้า เอฟเฟกต์ที่ส่งผลต่อดินแดนในปัจจุบัน เทวสถานแห่งสงคราม สรรพวุธ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ คงสภาพสันติสุข การสนับสนุนจากวิหารใหญ่ ความภักดีของประชากรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ความผูกพันของประชากรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สำนักงานทหารรับจ้าง จำนวนของทหารรับจ้างที่สามารถจ้างวานได้ในดินแดนเพิ่มจำนวนขึ้น นอกจากนี้หากดินแดนทำการจ้างวานทหารรับจ้างจากสำนักงาน จะได้รับการลดราคาโดยที่มีพื้นฐานขึ้นอยู่กับอันดับ อันดับในปัจจุบัน A สถานภาพปัจจุบันของดินแดน ความสงบสุขได้รับการคงสภาพไว้โดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด วงเล็บกำลังเพิ่มขึ้น รายรับจากการเก็บเกี่ยวและอสังหาริมทรัพย์กำลังเพิ่มขึ้น แปลงเพาะปลูกได้รับการขยายพื้นที่ จำนวนเสบียงสำรองเพิ่มมากขึ้น ความหลากหลายของสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้น สะพานข้ามแม่น้ำซิลเวอร์อยู่ระหว่างการก่อสร้าง งานสาธารณะอื่นๆอยู่ระหว่างการเตรียมการ อ่า <laughs> เขาหัวเราะขณะที่เห็นหน้าต่างข้อมูลนี้ ครั้งแรกที่เขาได้เป็นหลอร์ดแห่งซิวาน่า ในตอนนั้นเขานั้นไม่รู้ว่าจะจัดการกับดินแดนยังไงดี และตัวเขาก็ได้ตัดสินใจแต่แรกแล้วว่าจะขายมันให้กับไรเดน ก็เลยไม่ได้ที่จะให้ความสนใจอะไรกับมันมากนัก แต่ว่าตอนนี้ก็นับว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้ว เพื่อเตรียมการดำรงตำแหน่งลอร์ด เขาต้องอ่านข้อมูลทั้งหมดอย่างละเอียด และไม่นานมานี้เขาก็เพิ่งจะได้เป็นลอร์ดแห่งแลนเซล เป็นเพราะแบบนั้นในตอนเห็นหน้าต่างข้อมูลของซิวาน่าจึงได้เข้าใจเรื่องราวได้ง่าย ซิวาน่านี่มันคนละระดับกับแลนเซลเลยจริงๆ ดินแดนแห่งนี้ประกอบไปด้วย สิบห้า หมู่บ้าน ประชากรมีมากมายถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบ คน หากว่านำไปเทียบกับแลนเซลที่มีประชากร เจ็ดร้อยสามสิบสอง คนแล้วก็นับว่าเป็นดินแดนที่ใหญ่กว่ากันถึง ยี่สิบ เท่าตัวได้ รวมรายได้ที่มหาศาลแตกต่างกันราวคนละโลก ระยะเวลา หนึ่ง เดือนในเกมหรือว่า สิบ วันในโลกความเป็นจริงนั้นมีรายรับทั้งสิ้น สา แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เหรียญทอง หากนำไปเปรียบเทียบกับแลนเซลแล้วนับได้ว่ามากกว่ากันถึง สี่สิบ เท่าด้วยกัน ความจริงรายรับเท่านี้ยังนับว่าเหนือกว่าดินแดนอื่นๆในนาการันซะด้วยซ้ำเป็นเพราะซิวาน่ามีทำเลที่ตั้งอันเหมาะสม และสิ่งที่ส่งผลอย่างมากที่สุดก็คือหอการค้าแห่งทวีป การค้าขายจากหอการค้าแห่งทวีปแทบจะนับเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมทั้งหมดของซิวาน่าเลยทีเดียว รายรับของดินแดนอยู่ที่ประมาณ สี่แสน เหรียญทอง ทรัพย์สินในครอบครองมีหนึ่งราว มีอยู่ราว หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญทอง หรือก็คือมันเป็นเรื่องยากที่ไรเดนจะจัดสรรปันส่วนดินแดนตรงนี้ได้ หากเขานำเงินรายได้ไปลงทุนในโครงการต่างๆ มันจะช่วยเสริมในเรื่องของมูลค่ารวมของดินแดน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมูลค่าของดินแดนถึงได้สูงมากถึง หกแสน เหรียญทอง แต่ไรเดนนั้นใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดอย่างเคีย ดินแดนเติบโตไปได้อย่างคงที่ไม่หวือหวา มันไม่ได้น่าประทับใจอย่างเช่นอาร์คที่สร้างหอการค้าแห่งทวีปขึ้น เป็นเพราะแบบนั้นเรามีจึงได้กล่าวว่าไรเดนนั้นเป็นหลอดธรรมดาทั่วๆไป อืม ก็นะ ตัวเลขต่างๆก็ดีอยู่หรอก แต่ว่า ท่านหมายถึงความเร็วในการพัฒนาใช่ไหมครับ เรามีนั้นเอ่ยถามอย่างรวดเร็ว นับได้ว่าถูกต้อง ซิวาน่าในตอนนี้มีความเร็วการพัฒนาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ หน่วย ซึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆ แต่ว่าปัญหาก็คือความเร็วในการพัฒนามันกำลังถดถอยลงต่างหากล่ะ มีเหตุผลอะไรที่เด่นชัดไหมครับ เรื่องนี้กระผมก็ไม่ค่อยจะทราบรายละเอียดนัก แต่ลอร์ดคนเก่าไม่ค่อยมีรามาใส่ใจเรื่องระดับการพัฒนาเลยขอรับ หลังจากเรียนรู้เรื่องของดินแดนแล้ว เขาก็ไปสร้างสำนักงานทหารรับจ้างขึ้นมา แล้วก็ลงทุนไปเป็นเม็ดเงินมหาศาล เรื่องมันเป็นแบบนี้เองอย่างนั้นเหรอเนี่ย อาร์คพอที่จะจับเรื่องราวได้จากสิ่งที่เบลมีนั้นเล่าให้ฟัง เป็นเพราะการลุกล้ำสู่ซอเทนดานและท่าเรือนอกกฎหมาย ไรเดนนั้นก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องภายในดินแดนอะไรมากนัก นอกจากนโยบายทางการเมืองทั้งหมด เขาล้วนให้เบลมีเป็นคนจัดการ และด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ศักยภาพของดินแดนลดต่ำลง เพราะว่าขาดหลอดที่ใส่ใจจึงทำให้ความเร็วในการพัฒนาลดน้อยลงตามไปด้วย การก่อสร้างสำนักงานทหารรับจ้างที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนา หรือว่าสร้างผลิตผลอะไรให้กับดินแดน นั่นจึงยิ่งทำให้เกิดปัญหา ความจริงมันก็มีบางเรื่องที่อาร์คสงสัยตั้งแต่ก่อนการบุกโจมตีจะเริ่ม ในนาการัน เอ็น พี ซี สามารถถูกจ้างวานในฐานะทหารรับจ้างได้ และทหารรับจ้างสามารถเข้าร่วมการบุกโจมตีได้ แต่แล้วแต่ละดินแดนต่างก็จ้างวานพวกเขากันเพียงแค่ สองร้อยถึงสามร้อย คน แม้ว่าพวกเขาจะมีฝีมือที่เป็นเลิศ แต่ว่าค่าตัวนั้นก็นับว่าแพงหูฉีก อาร์คก็ยื่นเรื่องขอบุกโจมตีก่อนจะเริ่มในอีกสองวันให้หลัง ตัวเขาก็สงสัยอยู่ว่าทำไมไรเดนถึงได้จ้างวานทหารรับจ้างถึงหกร้อยคนได้ทั้งที่มีปัญหาทางด้านการเงิน มันเป็นเพราะสำนักงานทหารรับจ้างนี่เอง ก็เรียกได้ว่าสร้างมาเพื่อสงครามป้องกันปราสาทนะครับทุกคนในตอนที่สร้างสำนักงานทหารรับจ้างขึ้นมาจำนวนของทหารรับจ้างในดินแดนจะเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ตอนที่หลอดของดินแดนจ้างวานทหารรับจ้างก็จะทำให้มีอันดับการเป็นลูกค้าเพิ่มสูงขึ้น ทหารรับจ้างที่ถูกส่งมาก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและมีความภักดีมากขึ้นตามไปด้วยกระทั่งว่าค่าใช้จ่ายยังถูกลง ทหารรับจ้างในสำนักงานแห่งนี้ถูกกดขี่ราคาด้วยสิ่งที่เรียกว่าความสำนึกรู้คุณที่ช่วยกันก่อสร้างสำนักงานขึ้นมา นี่เองจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไรเดนถึงได้เร่งสร้างสำนักงานทหารรับจ้าง ผมว่ามันคล้ายๆกับไทยนะครับทุกคน ประเทศนี้ต้องการคนที่จงรักภักดีนะ ไม่ได้ต้องการคนเก่งนะครับ แค่จงรักภักดีรู้จักสำนึกบุญคุณ แค่นั้นก็พอแล้วทุกคนอ่ะล่ะ ผมไม่พูดแล้วเดี๋ยวยืดยาวนะ ตอนที่จะส่งกองกำลังทหารรับจ้างไปยังซาเทนดาน มันจะได้ถูกลงยังไงล่ะ เงินอาจกองอยู่ในงบส่วนกลางของดินแดนนี้ แต่เงินนั้นไม่ใช่สิ่งที่หลอดจะสามารถนำมาใช้ส่วนตัว การใช้เงินเพื่อจ้างทหารรับจ้างต้องมาจากกระเป๋าของไรเดนเอง หรือก็คือการสร้างสำนักงานทหารรับจ้างในดินแดนแห่งนี้ และการจ้างวานทหารรับจ้างเอาไว้ในดินแดนจะช่วยลดภาระยามไรเดนต้องใช้เงินในกระเป๋าจ้างวานไปทำเรื่องส่วนตัว เป็นเพราะแบบนั้นไอ้หมอนั่นถึงจ้างคนตั้งหกร้อยคนทั้งที่มีสภาพการเงินย่ำแย่ได้ อย่างไรแล้วอาร์คพอได้รู้ข้อมูลส่วนนี้ก็พอใจอยู่ไม่น้อย เขาค่อนข้างพอใจมากที่อันดับของดินแดนค่อนข้างออกมาดี ดังที่ท่านหลอดทราบ รายรับรวมของดินแดนทั้งหมดคือ สี่แสนห้าหมื่น เหรียญทอง เมื่อมูลค่ารายรับและชื่อเสียงของดินแดนเพิ่มขึ้นจนถึงระดับหนึ่ง ท่านจะได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งโดยราชาทั้งสามอาณาจักร นั่นเป็นสิ่งที่เรามีคาดหวังไว้ เพราะหอการค้าแห่งทวีป มูลค่าของซิวาน่าจึงเกินกว่า หกแสน เหรียญทองไปแล้ว ตอนนี้เขาต้องการรายรับเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญทอง และค่าชื่อเสียงอีก หนึ่งแสน หน่วย เพื่อที่จะทำให้ดินแดนแห่งนี้ถูกเลื่อนระดับไปเป็นดินแดนระดับ บี และเมื่อถึงตอนนั้นโบนัสปริมาณมหาศาลก็จะถูกส่งมอบมา ปราสาทจะกลายเป็นทนทานและเพียบพร้อมทางด้านสรรพวุธมากขึ้น เอฟเฟกต์จากหอคอยป้องกันก็จะมีผลในช่วงการบุกโจมตีมากขึ้น และท้ายที่สุดเงินเดือนของลอร์ดก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับของดินแดน เงินเดือนของลอร์ดคือ สองเปอร์เซ็นต์ จากรายรับของดินแดน แต่ทว่าเงินเดือนนี้จะได้รับเพิ่มมากขึ้นทุกๆครั้งที่ดินแดนถูกเพิ่มระดับให้สูงขึ้นไป กล่าวอีกแบบหนึ่งก็คือหากว่ารายรับของดินแดนเท่ากับ สี่แสน เหรียญทอง เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเงินเดือนของลอร์ดที่มีพื้นฐานจากดินแดนระดับ ซี ด้วยกฎรายรับ สองเปอร์เซ็นต์ โดยที่มีเพดานบนจำกัดเอาไว้ ดินแดนระดับ D จะได้รับสูงสุดที่ สามพัน เหรียญทอง และดินแดนระดับ C รายรับสูงสุดจะได้รับ หกพัน เหรียญทอง และหากว่าหลอดเลื่อนขั้นดินแดนไปเป็นระดับ B ได้ จะได้รับมูลค่าสูงสุด เก้าพัน เหรียญทอง นั่นเท่ากับว่าภายในหนึ่งเดือนของโลกแห่งความเป็นจริง เขาจะสามารถมีรายรับได้สูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญทอง ความพยายามตลอดหนึ่งปีเพื่อทำดินแดนแห่งนี้ให้เลื่อนขั้นเป็นระดับ B แทบจะอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆ หากว่าให้คาดเดา อาร์คคิดว่าตอนนี้ไรเดนคงจะไปนั่งร้องไห้อยู่ตรงมุมห้องอยู่เป็นแน่แท้ แต่ว่าหากเป็นไรเดนแล้วเขาก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายสมควรจะได้รับความเห็นอกเห็นใจแต่อย่างใด เป็นเพราะว่าสิ่งที่ก่อไว้ ดีครับ ถ้าอย่างนั้นเริ่มการซ่อมแซมเพดานและพื้นที่ซึ่งได้รับความเสียหายจากการบุกโจมตีก่อน เรื่องงบประมาณอย่าเพิ่งไปสนใจ ให้เน้นไปที่การฟื้นฟูกลับมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนครับ ในเมื่อการบุกโจมตีจะไม่มีในช่วงหนึ่งเดือนถัดจากนี้ไป โครงการทั้งหมดที่เตรียมการอยู่ก็ให้เริ่มลงมือกันได้เลย เป้าหมายของเราคือจะเข้าไปถึงระดับ B ให้ได้ภายในสามเดือนครับ เออ ขอรับ เรามีถึงกับเผยดวงตาเบิกออกกว้างเพราะคำสั่งของอาร์ค ดังที่ท่านทราบ รายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายตอนนี้มีเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามร้อย เหรียญทองเท่านั้นนะขอรับ แล้วมันทำไมล่ะครับ เออทท่านลืมหรือขอรับ เราจะเป็นจะต้อง จ่ายรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อส่งเป็นเงินภาษีให้กับสามอาณาจักร หรือก็คือเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย เหรียญทอง เป็นแบบนั้นแล้วเท่ากับว่าดินแดนของเราจะมีรายรับที่เป็นกำไรเหลืออยู่เพียงแค่ สี่พันสองร้อย เหรียญทอง แบบนั้นแทบไม่นับว่าเป็นอะไรเลยนะขอรับ และรายรับของเดือนถัดไปคงต้องยากลำบากไม่น้อย หากว่าต้องดำเนินการซ่อมแซมด้วย ท่านต้องการให้เราดำเนินโครงการอื่นด้วยงั้นหรือขอรับ เรื่องเงิน <laughs> ไม่ต้องห่วงไปอีกสักพักหนึ่งเลยล่ะครับ อาร์คยิ้มชั่วร้ายตอบกลับมา ที่เขาพูดอย่างนี้มันก็มีเหตุผลรองรับอยู่ เป็นเพราะบัญชีซ้อนที่เขาเคยดำเนินการเอาไว้เมื่อครั้งก่อนนู้น อาร์คได้ส่งมอบบัญชีซ้อนไว้ให้กับโวโคซูเพื่อยักยอกเงินจากหอการค้าแห่งทวีปเข้ามาใส่ ล่าสุดที่ตรวจสอบกับโวโคซูก่อนจะทำการบุกโจมตี จำนวนเงินนั้นน่าตกตะลึงไม่น้อย มันมีมากถึงหนึ่งล้านกว่าเหรียญทองได้ แน่นอนว่าอาร์คไม่สามารถหยิบยกพวกมันมาใช้ได้ตรงๆ เหตุผลที่อาร์คทำบัญชีซ้อนขึ้นมาก็เพื่อเตรียมการเอาไว้เผื่อในตอนที่เขาได้รับซิวาน่ากลับคืน และเมื่อใดก็ตามที่ดินแดนได้รับการยกระดับแล้วก็ เงินเดือนของหลอดก็จะเพิ่มมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วผลกำไรเหล่านั้นมันก็ต้องวนกลับมาหาอาร์คอยู่ดี ถ้าเรานำเงินกว่าหนึ่งล้านเหรียญทองที่มีอยู่ลงทุนแล้วก็เพียงแค่เดือนเดียว มันคงจะเติบโตไม่น้อยเลย ครับผมก็ได้จบไปแล้วนะทุกคนขออภัยด้วยนะเสียงหมามันเห่าตอนท้ายนะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันใน part ถัดไปนะผมก็เสียงเริ่มกลับมาดีขึ้นนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยว คิดว่าเล่าไปอีกสักหน่อยเดี๋ยวรอดูการก่อนถ้าเกิดว่ามันโอเคขึ้นก็ คงจะกลับมาทำเป็นปกตินะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรือว่ามันแย่ลงเนี่ยผมก็คงต้องขอพักเอาไว้ก่อนนะครับขอบคุณที่อยู่กับผมนายกระเบื้องครับทุกคนสวัสดีครับ